ต่อไปเราจะมาทำการ unpack นะคะ หนังสือหวนคู่เคียงนิรันดร์กันนะคะ หนังสือมาส่งพร้อมกันเลยจ้าแม่ Pre Order อะไรไปก็มาส่งพร้อมกันเลยจ้าแม่ ไม่มีที่เก็บแล้วจ้า คือแดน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 นี่มันหนามากเลยเนี่ย แล้วก็มีเจ้านี่ค่ะ กระบอกโปสเตอร์ แต่ว่าไม่มีฝาปิดมานะคะ อาจจะเพื่อป้องกันไม่ให้แบบมันหยับเหมือนบางสำนักพิมพ์อะค่ะ โอเค เรามาดูเจ้าตัว เนื่องจากโรงพิมพ์ติดปัญหาขัดข้องส่งแผ่นพับมาให้ทางสำนักพิมพ์ไม่ทัน ทางเราจะรีบส่งแผ่นพับตามไปภายหลัง เมื่อโรงพิมพ์ส่งมาให้ไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยค่ะ นี่เป็น message จากทาง CloverBook นะคะ ส่วนข้างในนี้มีอะไรบ้าง มาดูกันดีกว่า โอ้ แต้มบุญฉันสูงอยู่ จริงๆก็คือเขาไม่ได้ปิดมาเพราะจะได้ไม่ยับนะ มีอันนี้ค่ะ สี่ใบนะคะทุกคน ใบแรกนะคะ ใบที่สอง โอเค ปึ้ง ใบที่สามจ้า แล้วก็ใบที่สี่นะจ๊ะ ซึ่งถามว่าฉันได้มาฉันเอาไปทำอะไร เพราะฉันก็ม้วนเก็บอยู่ใน เอ่อ กระบอกเหมือนเดิมนะสิ ให้ตายเถอะ โอเคนะคะ บ้าจริงฉันคุยกับใครเนี่ย คุยกับตัวเองไงล่ะ ค่ะ เราก็ทำการม้วนกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณนะคะที่แถมมาให้ค่ะ ต่อไปก็จะทำการ unpack นะคะ แล้วเจ้านี่ออกจาก bubble ก่อนนะคะทุกคน เจ้าข้างในซองใสๆนี้นะคะ มีอะไรกันบ้าง มี ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม แล้วก็ชิ้นที่สี่ ลายเหมือนกับในโปสเตอร์เลยนะทุกคน มีสี่ใบ แล้วก็มีการ์ดใสมาให้ด้วยหนึ่งชิ้น แล้วก็มีโปสเตอร์ เอ้ย โปสการ์ดค่ะ มาอีกหนึ่งใบ ก็เท่ากับในถุงใสนะ ก็จะมีการ์ด การ์ดสี่ใบนี้เนาะ การ์ดใสใหญ่ แล้วก็มีการ์ดอีกหนึ่งใบนะคะ คือแบบรักการห่อของ CloverBook มาก เพราะว่าให้ bubble มาราวกับว่า เธอสามารถนำไปใช้ต่อได้เลยนะคะ ฉันหาต้นทาง bubble ไม่เจอ ขอบคุณนะคะที่แพ็คมาอย่างดีค่ะ หาทางแกะไม่เจอเลยจริงๆ ฉันเจอแล้วนะนะ โอเค ข้อดีของการสั่งหนังสือจากสำนักพิมพ์โดยตรงนะคะ ก็คือสำนักพิมพ์ห่อมาให้แบบว่าหนานุ่ม เอาไปนอนกอดได้เลย โอเค โอเค ยังไม่หมดอีกเหรอ หมดแล้ว โอเค ดูความหนาของ bubble โอเคค่ะ และนี่คือ box set หวนคู่เคียงนิรันดร์อัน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 จริงๆมันต้องดูรอยข่วนข้างนอกใช่ไหม เราไม่เคยสังเกตเลยวะ เออ ก็ไม่มีอะไรนะ ได้นะ โอเค ลำดับถัดไปแกะดูข้างในคือแบบ box set หวนคู่เคียงนิรันดร์นี่เขาเว้นช่องว่างมาให้ได้ดีมากเลยนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือข้างในนะคะ นี่เลย หนึ่งสองสามนะจ๊ะทุกคน เล่มสาม เล่มสอง แล้วก็เล่มหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เออ คือเราจะยังไม่ unpack ในหนังสือเนาะ เพราะว่า กลัวฝุ่นจับ โอเค และนี่ก็เท่ากับว่า ได้ ทำการ unpack เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับหวนคู่เคียงนิรันดร์นะคะ ของแถมก็จะมี หนึ่งกระบอกโปสเตอร์เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็สำนักพิมพ์แปะมาอยู่เนาะว่า เดี๋ยวจะมีส่งแผ่นพับตามมาให้ โอเคค่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ขอบคุณจ้า